น้ำผัก ที่ร่างกายสามารถนำเอาไปใช้ได้ 100% ต้องเฮ็ดวิธีนี้ครับ นี่ อู้สวยงาม น้ำแครอท บำรุงสุขภาพ รับรอง เป็นอมตะ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับเนาะ สิพามาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ สุขภาพ เกี่ยวกับน้ำบำรุงสุขภาพ นี่สิพามาเฮ็ดน้ำแครอทกินนะครับเนาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แครอทนี่มีประโยชน์หลายอย่าง แครอทมีสีส้ม สีส้มถ้าร่างกายได้รับ แล้วก็สิ ไปช่วยเติมสีสันให้กับร่างกาย ให้ความชุ่มชื่นกับร่างกาย ให้ อ่อนเยาว์ บ่แก่เร็ว ข้อนี้นะครับเนาะ การันตีได้ว่าแครอทมีประโยชน์มากมาย ผมจะมาเฮ็ดวิธีง่ายๆ ให้ได้ประโยชน์ เต็มที่ก็คือน้ำปั่นแครอท ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ อุปกรณ์ก็มี 1 เครื่องปั่น 2 ตะแกรง 3 ที่ใส่น้ำ นะครับเนาะอันดับแรก ก่อน อันดับแรก ไว้ อันดับแรกเอาออกมาก่อนนะครับเนาะ อุ้ยพอออกจากแท้ อันดับแรกนะครับเขาก็ต้องฝานแครอทก่อน เนี่ย แครอทนี่ก็ผ่านการล้างมาเรียบร้อยแล้วเด้ ฝานแครอทให้เป็นชิ้นเล็กๆ แครอทลูกนึงเนี่ยนะครับเนาะ เฮ็ดน้ำได้ประมาณจัก10 ขวดผู้เด้10 ขวดถ้าเขากินอาทิตย์ละ เอ้ยถ้าเขากิน วันละ1 ขวด ตอนเช้าตื่นขึ้นมา กินเลยครับ1 ขวดเลย ขวด ประมาณ400 ซีซีเนี่ย ขวดประมาณ400นะครับเนาะ400 ml 400 ซีซี มันจะเฮ็ดให้ร่างกายเฮาได้รับ สารชนิดหนึ่ง ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะสารสีส้ม ไปเพิ่มสีสันให้ร่างกายเฮา แล้วก็ช่วยการ ย่อยการขับถ่ายระบบในร่างกายที่เป็นปกติฝานเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อ ให้เครื่องปั้นเฮาปั้นได้ไง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะครับ เติมน้ำไปนิดนึง เติมน้ำไปนิดนึงแล้ว เอาขึ้นเครื่องปั้นเลยนะครับ เอาเข้าเครื่องปั่น แล้วเราจะใช้เวลาปั่นสักครู่นะครับ จะเห็นว่าเนื้อของแครอทนะครับ ละเอียดยิบเลย ตอนนี้ก็เราก็ได้น้ำเราก็ได้ แครอทปั่นละเอียด แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาก็จะเติมน้ำลงไป จุดมุ่งหมายของเขาคือสิเอาน้ำ ไปให้กิน ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ เนี่ย หลังจากนี้ก็เติมน้ำลงไปแล้วครับเติมน้ำลงไป คาดว่าจะได้ประมาณสัก10 ขวดนะครับเนาะ เติมน้ำลงไปเยอะๆเลย คือเฮาบ่จำเป็นต้องกินเข้มข้นเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำปั้นเนี่ยถ้าเป็นจังเสีย ถ้าปั้นออกมาเนี่ยคันเติมน้ำหน่อยคือมันจะเข้มข้นเกินไป ตอนนี้ก็คือเฮาสิกรองเอาตั้งแต่น้ำ โอ้สวยงาม นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้น้ำเต็ม แล้วเฮาตี เทใส่ขวดนะครับเนาะ โอ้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 เฮีย คือเฮีย ล้นพวด เอาจักครึ่งขวดนะครับ ขนาดนี้ยังเข้มข้นอยู่ด้วยนี่ ขนาดนี้ยังเข้มข้นอยู่เลย2 ขวด อันนี้มันน้ำเข้มข้นนะครับเข้าที่เทใส่เทละเครื่องขวดเท่านั้นเอง เพราะเราเขาก็เติมน้ำลงไปอีก นี่ครับ3 ขวด4 ขวด เขาก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะครับเนาะ เติมน้ำลงไปให้เต็มขวดเลย เพื่อสิเจือจางบ่ให้แครอทเข้มข้นเกินไป แล้วขวดอันนี้เขาก็มาเติม น้ำ แครอทแบบ เข้มข้นได้นะครับเครื่องขวดคือเขา นี่ครับ เราสามารถเติมน้ำได้อีกนะครับนี่ เนี่ย5 ขวดแล้ว ตอนนี้เขาก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เราจะได้น้ำผัก ไว้กิน ตลอด1 อาทิตย์ โดยการไปแช่น้ำ โดยการไปแช่ตู้เย็นไว้ เขาที่กินมื้อละขวด7 มื้อ แล้วเราสามารถเติมน้ำลงไปอีกได้นะครับเนาะ เติมน้ำลงไปได้แครอทที่เขาปั้นไว้เนี่ย เติมน้ำลงไปอีกได้ นะครับ เนี่ย ตอนนี้ได้1 2 3 4 5 6คาดว่าจะได้8 ขวดนะครับเนาะ ปั้นอีกรอบนึงก็ได้ครับ หมายถึงอยากให้มันเข้มข้นกับคือปั้นอีกก็ได้ มาลองปั่นอีกสักรอบ รอบสองนี่รู้สึกว่า น้ำแครอทติดเจือจางลงนะครับ รอบสองน้ำแครอทเจือจางลงแล้วครับแครอทเจือจางลง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรสามารถ ได้เหมือนเดิม นี่ครับ2 ขวดนี้อาจจะจางลงแต่ว่าขันจางลงก็บ่เป็นหยัง โดยการเฮาก็เอาน้ำ ที่มันขวดมันเข้มข้นนะครับมาเติมผสมกันไหม เพื่อเสียมันเข้มข้นทอๆกัน เบิ่งนะครับเด้อ เนี่ย ก็คือขวดก้อนๆมันเข้มข้นอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็มาเติมผสมกัน แล้วมันก็จะได้น้ำแครอทที่เข้มข้นคือกัน นะครับ นะเข้มข้นแล้ว เนี่ยครับเข้มข้นซ้ำกันนะครับเนาะ เฮาก็เบิ่งว่าสีสันมันเนี่ย สีสันน้ำแครอทมันเข้มข้นส่ำกันบ่ โดยการเบิ่งคร่าวๆนะครับ แล้วก็เอามาผสมกันใหม่ เนี่ย หรืออีกอย่างหนึ่งหาภาชนะมาเฮ็ดทีเดียว หาภาชนะมาใส่ทีเดียวให้มันได้ประมาณจัก 10 ขวดนะครับ ต่อแครอทหัวหนึ่ง ขวดนี้ขวดแรกนะครับเนาะ ผสมกันใหม่ ผสมกันใหม่แล้วก็เทใส่ขวดเหมือนเดิม เทไปเทมาอยู่สิล่ะครับ กะเฮาบ่ต้องกินถึงว่าครับว่าเข้มข้นเกินไปนะครับเนาะ ให้มันเจือจางจักหน่อย เพราะว่าถ้าเข้มข้นเกินไปร่างกายเฮาสิรับ คือทุกอย่างน่ะมันมีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์นะครับ ก็ให้ร่างกายของเฮาค่อยๆปรับตัวในการกินนะครับ ค่อยปรับตัวในการกิน เวลาเฮากินน้ำแครอทกับร่างกายก็สิค่อยๆเอาความเข้มข้นของแครอทที่เฮาปั่นเนี่ยครับอยู่ในขวดเนี่ย ค่อยๆซึมซับเข้าไปมื้อละนิดมื้อละหน่อย แล้วร่างกายของเฮาก็สิเกิดความสดชื่น เอาไปใช้ได้เต็มร้อยนะครับ ร่างกายสิบ่ได้เอาไปถิ่มเด้ ร่างกายก็เอาน้ำแครอทไปใส่ในส่วนที่มันขาดในร่างกายเฮานะครับ ได้น้ำแครอทสวยงามมาก จากแครอทหัวเดียว ได้กินเป็น 1 อาทิตย์ ก็คืออาทิตย์นี้เฮาสิได้กินน้ำแครอทตอนเช้าตื่นขึ้นมา กินเลยนะครับ ร่างกายสินำไปใช้ 100% เนี่ยครับ เป็นไดสวยงามบ่ น้ำแครอท น้ำแครอท สุขภาพดีราคาถูก เราหาได้ ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์มากมายนะครับเนาะ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อว่าบ่เสียนะครับ แซ่บๆ สดๆเลย เฮากะแช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะ กินไว้ดื่มตอนเช้า แช่ตู้เย็นไว้ ดื่มเย็นๆ สุขภาพจะดีด้วยน้ำแครอทครับ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ ผมจะกินน้ำอันนี้ น้ำแครอทนี้ทั้งอาทิตย์ ตื่นขึ้นมาก็คือกินเลย แล้วก็อาทิตย์หน้าผมสิเสนอเมนูน้ำผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ผมสิเสนอไปเรื่อยๆว่า เฮ็ดมีเมนูหยังแน่ที่ร่างกายสมควรจะได้รับประโยชน์จากน้ำผัก ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับเนาะไว้เด้อ อยู่คลิปช่องไหมชัยใจเกินร้อย หอยปังเรคคอร์ดครับ